สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Novel Time Studio ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับและสามารถติดตามข่าวสารหรือคลิปแนะนำนิยายได้ที่ช่อง TikTok Novel Time Studio ได้เลยครับหากท่านใดอยากสนับสนุนนิยาย สามารถซื้อตอนติดเหรียญได้ที่แอปรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับอัพคลิปอาทิตย์ละ2ตอนตามต้นฉบับครับเชิญทุกท่านเพลิดเพลินไปกับการฟังเรื่องราวสนุกๆได้เลยครับ ผู้แต่ง บุรุษเรื่องเล่า พลิกชะตาฟ้าคว้าบัลลังก์เซียน บทที่89ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง นามของข้าคือหลินตง นามของเจ้าคือ ชายหนุ่มลองเอ่ยถามชายตรงหน้าหากพวกเขาคุยกันได้ชายหนุ่มอาจจะได้รู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมก็เป็นได้ ทว่าสิ่งที่ตอบกลับชายหนุ่มมากลับเป็นกำปั้นที่สวมถุงมือเหล็กที่กำลังพุ่งเข้ามาแทน เฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะเนี่ยข้าก็หลงคิดว่าเจ้าจะคุยกับข้าได้ต่างจากไอ้เจ้าพวกนั้นที่โผล่มาก็พุ่งเข้าใส่ข้าเลยสุดท้ายเจ้าก็แทบไม่ต่างกันเลยสินะ ถึงปากจะบ่นแต่ร่างกายของชายหนุ่มก็ตอบสนองอย่างฉับไว พร้อมกับซัดหมัดสวนกลับไปด้วยเช่นกัน และแน่นอนว่าการประลองครั้งนี้ชายหนุ่มก็กดพลังให้อยู่ระดับเดียวกับคู่ประลองเหมือนที่ผ่านมา คู่ประลองตั้งแต่ลำดับที่150ถึงลำดับที่101นั้นถูกจัดเรียงลำดับความแข็งแกร่งตั้งแต่ระดับขุนพลขั้น1ไปจนถึงขั้น9ส่วนคู่ต่อสู้คนที่100ของชายหนุ่มนั้นเป็นจอมยุทธระดับราชันยุทธขั้นต้นนั่นเอง เมื่อหมัดของทั้งสองปะทะกันร่างของชายร่างใหญ่ก็ถูกทำให้ถอยไปหลาย19ในด้านชายหนุ่มนั้นก็ต้องถอยเท้าไปถึง19เช่นกัน แข็งแกร่งมากระดับความแข็งแกร่งของคนผู้นี้ข้ามั่นใจว่าหากอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันคงเป็นศิษย์ระดับแกนหลักของสำนักระดับหนึ่งบางสำนักอย่างแน่นอน แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดข้า สิ้นเสียงนี้ชายหนุ่มได้สำแดงวิชามรรคเพลิงมังกรผลาญสวรรค์สร้างเป็นมังกรอัคคีเข้าโจมตีต่อชายเบื้องหน้าพร้อมกับฟาดฟันดาบประจำตระกูลตามไปติดๆและแล้วผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาดของชายหนุ่มร่างของชายผู้นั้นถูกตัดขาดและสลายหายไปตามมาด้วยความตกตะลึงของผู้คนที่กำลังเฝ้ามองชายหนุ่ม ไอเจ้าหลินตง เวลานี้เจ้าแข็งแกร่งระดับใดกัน มาชื้อเอ่ยออกมาโดยไม่รู้ตัวถึงแม้ตัวเขาจะเอาชนะสนามประลองดับที่100ได้โดยไม่ยากเย็นและยังกดพลังอยู่ในระดับเดียวกันด้วยเช่นเดียวกับชายหนุ่มแต่ตัวของมาชื้อนั้นก็ยังคงต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรถึงจะเอาชนะไปได้ ทว่าสหายของเขาที่ก่อนหน้านี้ยังมีพลังไม่ต่างกันมากนักกลับสามารถชนะได้อย่างง่ายดายเดิมทีตัวเขากับเจียงเป่าก็มีฝีมือเป็นรองชายหนุ่มอยู่แล้วทว่าตอนนี้ดูเหมือนช่องว่างมันจะมากขึ้นไปอีก ในระหว่างที่หมาฉือกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเองเหล่าศิษย์ของทั้งสองสำนักที่เห็นการต่อสู้ของชายหนุ่มทุกคนก็ได้แต่อ้าปากค้างอีกครั้งครั้งก่อนชายหนุ่มก็ทำให้พวกเขาตะลึงมามากแล้วแต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะหายตะลึงจากครั้งก่อนชายหนุ่มก็ได้เพิ่มความตกตะลึงมากขึ้นไปอีก เหตุใดในระดับเดียวกันเขาถึงได้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ แต่พลังแท้จริงของพี่หลินนั้นอยู่ในระดับราชันยุทธขั้นสูงข้าเดาไม่ออกเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด เราคงจะต้องรอดูตอนเขาไปเจอคู่ต่อสู้ระดับเดียวกันนั่นแหละนะถึงจะได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา ก็จริงดังเจ้าว่า อย่างไรเสียแม้จะกดระดับพลังยุทธแต่พลังด้านกายหยาบก็ยังเป็นของราชันยุทธระดับสูงอยู่ดี แต่นั่นจะว่าอะไรได้ล่ะ กายหยาบเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถลดระดับความแข็งแกร่งลงมาได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แต่จากที่ดูพี่หลินก็ไม่ได้ใช้พลังกายหยาบมากเท่าไหร่เลยนะ ข้าคิดว่าถึงจะสามารถกดกายหยาบให้ลงมาอยู่ในระดับราชันยุทธขั้นต้นได้สำหรับพี่หลินผลลัพธ์ก็คงไม่ต่างกันหรอกนะ เหล่าศิษย์ของทั้งสองสำนักต่างพากันพูดคุยกันไปต่างๆนานา ในด้านของชายหนุ่มนั้นกลับไม่ได้แสดงท่าทีดีใจอะไรออกมาและยังเดินลงบันไดต่อไปเรื่อยๆพร้อมกับเข้าสู่สนามประลองอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักและแน่นอนว่าทุกๆครั้งที่ชายหนุ่มชนะการประลองก็ได้ใช้เวลาเพียงไม่นานนักแม้แต่ผู้คนที่ตกใจในช่วงแรกบัดนี้ก็เริ่มชินชาเสียแล้ว ในตอนนี้พวกเขามีแต่ความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้นว่าเมื่อชายหนุ่มพบเจอกับจอมยุทธระดับเดียวกันการต่อสู้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ ในเวลาต่อมาทางด้านของชายหนุ่มนั้นแม้จะผ่านไปได้โดยไม่ยากเย็น แต่เมื่อต่อสู้มากเท่าไหร่ศัตรูที่เขาเจอนั้นก็ยิ่งทำให้เขาตกตะลึงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะ5คนที่ผ่านมาพวกนั้นเป็นราชันยุทธระดับกลางความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าชายหนุ่มเลยแต่ด้วยร่างกายของชายหนุ่มที่อยู่ในระดับราชันยุทธระดับสูงแม้จะกดพลังเพียงใดก็ยังได้เปรียบอีกฝ่ายอยู่ดีนั่นจึงทำให้ชายหนุ่มชนะได้ไม่ยากนัก แต่ในกรณีเช่นนี้ก็คงจะเกิดขึ้นได้กับจอมยุทธที่ใช้วิชาบ่มเพาะด้านกายหยาบเท่านั้นหากเป็นกายหยาบของระดับราชันยุทธระดับสูงที่ไม่ได้ฝึกวิชาบ่มเพาะด้านกายหยาบความแตกต่างก็คงไม่มากเท่านี้และก็คงจะชนะได้ไม่ง่ายเช่นกัน คิดถึงตรงนี้ชายหนุ่มก็ถอนหายใจออกมาวิชาบ่มเพาะเทคนิคกายาหลอมมรรคของข้าก็ฝึกได้เพียงระดับราชันยุทธเท่านั้นต่อจากนี้ข้าคงต้องรีบสร้างวิชาบ่มเพาะหยินหยางของข้าให้สมบูรณ์ในระดับนี้ซะแล้ว เพียงหนึ่งวันเท่านั้นชายหนุ่มจบทุกการต่อสู้อย่างรวดเร็ว เวลานี้ก็มาถึงคู่ต่อสู้ลำดับที่50แล้ว ชายหนุ่มพักอีก3ชั่วยามก่อนที่จะไปสัมผัสกับลูกแก้วพลังปราณลำดับที่50เมื่อสนามประลองปรากฏขึ้นชายหนุ่มได้พุ่งเข้าไปอย่างไม่ลังเลทุกคนต่างใจจดใจจ่อโดยเฉพาะหมาชือตัวของเขานั้นได้พ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้คนนี้มาความแข็งแกร่งของคู่ประลองคนนี้นั้นในที่นี้ตัวของหมาชือย่อมรู้ดีที่สุด หลินตงระวังตัวด้วยล่ะเจ้านี่นะต่างจากคู่ต่อสู้ที่ผ่านมาราวฟ้ากับเหวอย่างแท้จริง เขาอดที่จะเอ่ยเตือนสหายของตนไม่ได้ ชายหนุ่มที่ได้ยินเช่นนั้นจึงพยักหน้าตอบรับสหายของตน คู่ต่อสู้คนนี้เป็นคนที่ทำให้สหายของตนแพ้ในระดับพลังเดียวกันนี้ย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในตอนนี้เองร่างของชายหน้าตาซื่อๆก็ได้ปรากฏตัวอยู่ฝั่งของชายหนุ่มผสานมือพร้อมเอ่ย ขอคำชี้แนะสหายยุทธ สิ้นเสียงแรงกดดันของคนผู้นั้นก็ถูกปลดปล่อยออกมา ราชันยุทธระดับกลางงั้นหรือแต่ดูจากพลังที่ปลดปล่อยออกมา อีกเพียงนิดเดียวก็คงขึ้นไปในระดับสูงได้แล้ว ไม่แปลกใจที่เจ้าหมาฉือจะพ่ายแพ้ เจ้านั่นถึงจะเป็นราชันระดับกลางเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้เข้าใกล้ระดับสูงเท่ากับเจ้าหมอนี่ ชายหนุ่มบ่นพึมพำกับตัวเองและผสานมือไปที่อีกฝ่ายเช่นกัน ขอคำชี้แนะสหายยุทธ สิ้นเสียงของชายหนุ่มการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นทันทีร่างของอีกฝ่ายได้หายไปจากสายตาของชายหนุ่มอย่างไร้ร่องรอยแต่เพียงพริบตาเดียวร่างของชายคนนั้นก็มาปรากฏอยู่เบื้องหน้าของชายหนุ่มพร้อมกับใช้มีดสั้นแทงเข้ามาใส่ลำคอของชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว ทางด้านของชายหนุ่มก็ตอบสนองอย่างฉับไวก่อนที่มีดสั้นนั้นจะเข้าถึงคอของชายหนุ่มมือซ้ายของชายหนุ่มก็ได้ใช้ปลอกดาบประจำตระกูลมาปัดมีดสั้นที่กำลังจะถึงตัวและมือขวาที่ถือดาบประจำตระกูลอยู่นั้นก็ได้ฟาดฟันใส่อีกฝ่ายในเวลาเดียวกัน อีกฝ่ายนั้นก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วไม่แพ้ชายหนุ่มชายผู้นั้นยกเท้าขึ้นมาราวกับจะเตะใส่ดาบประจำตระกูลของชายหนุ่มโดยตรงทว่าเสี้ยววินาทีต่อมาหัวรองเท้าของอีกฝ่ายก็มีใบมีดโผล่ขึ้นมาและปะทะกับดาบของชายหนุ่มชายผู้นั้นใช้แรงปะทะในครั้งนี้ส่งตัวเขาออกมาสร้างระยะห่างจากชายหนุ่ม เร็วมาก เจ้าหมอนี่จะต้องเป็นนักลอบสังหารอย่างแน่นอน ในระดับเดียวกันหากถูกคนผู้นี้ลอบสังหารเกรงว่าคนที่สามารถรอดไปได้คงจะนับได้ด้วยนิ้วมือหากเจ้านี่ไปอยู่ในสมาคมดับดาราเกรงว่าเจ้านี่คงจะได้เป็นศิษย์แกนหลักคนสำคัญอย่างแน่นอน ชายหนุ่มคิดกับตัวเองและมองไปยังอีกฝ่ายที่ไม่ได้แสดงอารมณ์ใดออกมาแต่สายตาของร่างนั้นก็ชำเลืองมองไปที่เท้าของตัวเองอยู่ เมื่อชายหนุ่มมองตามไปก็พบว่าใบมีดที่รองเท้าของอีกฝ่ายนั้นถูกดาบของเขาฟันจนหักงอผิดรูป แม้เจ้านั่นจะเป็นแค่ร่างเลียนแบบที่ประตูขัดเกลากายหยาบสร้างขึ้นมาก็ยังเก่งกาจขนาดนี้ ตัวจริงของเจ้านี่จะแข็งแกร่งเพียงใดกันนะ ชายหนุ่มคิดแล้วก็หนักอึ้งขึ้นมาในใจยุทธภพช่างกว้างใหญ่แม้ข้าจะแข็งแกร่งจนสามารถเทียบกับผู้สืบทอด10ขุมอำนาจใหญ่ได้แต่แค่คู่ต่อสู้ลำดับที่50ของด่านขัดเกลานี้ก็แข็งแกร่งถึงเพียงนี้แล้วข้าคิดไม่ออกเลยว่าพวกที่อยู่ใน10ลำดับแรกจะแข็งแกร่งเพียงใดและเจ้าพวกนั้นจะต้องเป็นจอมยุทธระดับราชันยุทธระดับสูงแน่นอน แต่เมื่อคิดว่ายังมีคนที่น่าจะเก่งกว่าตนในระดับเดียวกันรอเขาอยู่ไฟแห่งการกระหายต่อสู้ก็ได้ลุกติดขึ้นมา เรามาตัดสินกันเถอะ ข้าอยากไปเจอพวกราชันยุทธระดับสูงแล้วล่ะ บทที่ 90 พ่ายแพ้ สิ้นเสียงของชายหนุ่มชายผู้นั้นก็ได้พุ่งเข้าใส่ชายหนุ่มอีกครั้งในตอนที่ร่างนั้นเข้าสู่ระยะโจมตีของชายหนุ่มร่างของชายผู้นั้นก็หายไป ในตอนนี้เองสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของชายหนุ่มก็ร้องเตือนขึ้นไม่รอช้าในเสี้ยววินาทีนั้นชายหนุ่มได้ถอยออกจากจุดเดิมอย่างรวดเร็ว ตุ้มหลังจากชายหนุ่มถอยออกจากจุดเดิมเพียงพริบตามีดสั้นของชายผู้นั้นได้พุ่งเข้ามาทำร้ายพื้นที่ตรงนั้นจนสนามประลองปรากฏหลุมลึกขึ้นมา พลังทำลายของมีดสั้นนั้นช่างน่ากลัวนัก ถ้าจำไม่ผิดพี่หมาก็ถูกกระบวนท่านั้นเล่นงานจนพ่ายแพ้มิใช่หรือ เหล่าศิษย์ของสองสำนักต่างอุทานออกมาในด้านหมาชือเองเมื่อครู่ตัวเขาก็ถึงกับเหงื่อตกตัวเขานั้นรู้ดีกว่าใครว่าถ้าสังหารนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนนั่นจะต้องเป็นวิชามักลอบสังหารระดับปฐพีขั้นสูงเป็นอย่างน้อยอย่างแน่นอน เจ้านี่เร็วนักนะ ข้าไม่เล่นกับเจ้าแล้ว สิ้นเสียงชายหนุ่มสำแดงวิชามักหยินผนึกสวรรค์ฟาดฟันไปยังชายผู้นั้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นการโจมตีที่พุ่งเข้ามาชายผู้นั้นตอบสนองอย่างฉับไวเตรียมพุ่งถอยห่างทันที ทว่าชายผู้นั้นช้าไปหนึ่งก้าวตอนนี้เองร่างของชายผู้นั้นก็หยุดชะงักจากวิชาดาบหยินผนึกสวรรค์ของชายหนุ่มแม้จะเพียงไม่กี่วินาทีแต่นั่นก็เพียงพอที่จะให้ชายหนุ่มส่งดาบอย่างสะบั้นพบตัดขาดร่างของชายผู้นั้น ลมหายใจต่อมาชายหนุ่มได้คำนับให้คู่ต่อสู้ของตนพร้อมๆกับที่ร่างของชายผู้นั้นที่สลายหายไป เมื่อชายหนุ่มออกมาจากสนามประลองสายตาของทุกคนต่างจับจ้องไปที่ชายหนุ่มด้วยดวงตาที่ราวกับกำลังมองตัวประหลาด วิชาดาบนั่นมันอะไรกัน คนผู้นั้นมีทักษะการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและยากจะจับทางขนาดนั้นแต่วิชาดาบนั้นกลับหยุดการเคลื่อนไหวของชายคนนั้นไว้ได้และพลังทำลายจากดาบที่สองนั่นอีกข้าไม่คิดเลยว่าการต่อสู้จะจบลงเช่นนี้ ศิษย์ผู้หนึ่งอดไม่ได้ที่จะเอ่ยออกมาด้วยความประหลาดใจ หลินตงวิชาดาบนั่นมันอะไรกันเหตุใดตอนนั้นข้าไม่เห็นเจ้าใช้มันเลย มาชือเข้าไปถามชายหนุ่มทันที ที่ชายหนุ่มเดินออกมาจากลานประลองในตอนที่พวกเขาต่อสู้กับพวกเผ่ามาโลหิตในตอนที่ถึงขั้นวิกฤตชายหนุ่มก็ไม่เคยใช้วิชานี้ออกมา นี่คือวิชามรรคที่ข้าสร้างขึ้นมาเพื่อบรรลุราชันยุทธระดับสูงน่า นี่เจ้าจะบอกว่าวิชายุทธที่เจ้าสร้างครั้งแรกมันแข็งแกร่งขนาดนี้เชียวหรือ มาชื้อเอ่ยออกมาพร้อมกับสีหน้ายากจะเชื่อ เจ้าคิดว่าเช่นไรเล่า ชายหนุ่มเอ่ยออกมายิ้มยิ้มพร้อมกับเดินลงบันไดต่อไป มาชือที่ได้ยินเช่นนั้นไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว พี่น้องร่วมสาบานของข้าแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วงั้นหรือข้าไม่สามารถมาทำตัวชักช้าแบบนี้ได้แล้ว คิดได้เช่นนี้มาชือจึงหยุดเท้าลง ชายหนุ่มที่สัมผัสได้ว่ามาชืออยู่ๆก็หยุดเดินจึงหันกลับไปมอง เจ้ามีอะไรหรือ ข้าจะไม่ตามไปดูแล้วข้าจะไปที่ประตูทำความเข้าใจมรรควิถีเสียหน่อยข้าจะต้องขัดเกลาตัวข้าให้มากกว่านี้และข้าจะมาประลองต่อพี่น้องร่วมสาบานเช่นเจ้านำหน้าพวกข้าไปหลายก้าวแล้ว ข้าเองก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นให้สมกับเป็นพี่น้องร่วมสาบานสักหน่อยสิ จริงไหมล่ะ ฮ่าฮ่า เอ่ยจบหมาชื้อหันหลังเดินกลับไปด้านบนโดยไม่ลังเล ชายหนุ่มที่เห็นเช่นนั้นก็อดยิ้มออกมาเสียไม่ได้นี่แหละคือพี่น้องร่วมสาบานของเขา เมื่อหมาชือเดินลับจากไปชายหนุ่มก็มุ่งหน้าไปต่อทันทีเหล่าศิษย์ทั้งสองสำนักบางส่วนที่ได้ฟังคำพูดของหมาชือพวกเขานั้นก็เหมือนถูกกระตุ้นไปด้วยหลายคนจึงพากันกลับขึ้นไปบ้างก็ไปต่อสู้ในสนามประลองบ้างก็ขึ้นไปด้านบนและออกไปประตูทำความเข้าใจมรรควิถี แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังอยากชมความสนุกจึงเลือกตามชายหนุ่มต่อไป เรื่องนี้ชายหนุ่มหาได้สนใจไม่พร้อมกับมุ่งหน้าทะลวงด่านสนามประลองต่อไปเรื่อยๆแม้จะไม่สามารถชนะได้โดยง่ายเหมือนคู่ต่อสู้ที่ผ่านมาแต่นั่นก็ยังไม่สามารถขัดขวางชายหนุ่มได้ เวลาผ่านไป3วันหลังจากที่ประลองมา3วันติดวันละหลายสนามประลอง ในที่สุดตอนนี้ชายหนุ่มก็มาถึงคู่ต่อสู้ลำดับที่10แล้วและนี่ก็เป็นคู่ต่อสู้ระดับราชันยุทธระดับสูงคนแรกของชายหนุ่มในด่านอเวจีไร้ชีวานี้ เดิมทีชายหนุ่มนั้นอยากจะรีบเคลียร์คู่ต่อสู้ที่ต่ำกว่าระดับราชันยุทธระดับสูงให้ไวที่สุด ถึงแม้ราชันยุทธระดับกลางจะแข็งแกร่งแต่นั่นก็ไม่พอจะหยุดเขาได้ทว่าความคิดนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อชายหนุ่มพบกับคู่ต่อสู้ตั้งแต่คนที่25ลงมา คนพวกนั้นแม้จะมีระดับพลังแค่ราชันยุทธระดับกลางแต่พลังต่อสู้นั้นแม้ไม่อาจชนะแต่ก็สามารถรับมือกับราชันยุทธระดับสูงได้สักระยะอย่างแน่นอน ส่วนคู่ต่อสู้คนปัจจุบันของชายหนุ่มคือจอมยุทธสตรีระดับราชันยุทธระดับสูงเท่ากับชายหนุ่มที่เอวของนางสะพายดาบยาวไว้ เมื่อเห็นเช่นนั้นจึงรู้ได้เลยว่าสตรีผู้นี้คือผู้ใช้วิชาดาบเหมือนกับตัวเขาแรงกดดันที่สตรีผู้นี้ปล่อยออกมานั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเหล่าศิษย์สืบทอดของ10ขุมอำนาจใหญ่เลยแถมยังดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำชายหนุ่มจริงจังขึ้นมาในทันทีสัญชาตญาณการต่อสู้ของชายหนุ่มกำลังทำงานอย่างเต็มที่ นางแข็งแกร่งมาก ชายหนุ่มเอ่ยพึมพำพร้อมกับชักดาบออกจากฝักเตรียมรับการปะทะ ทางฝั่งของสตรีนางนั้นสีหน้าของนางไร้ความรู้สึกใดๆหากนางยิ้มแย้มสักหน่อยนั่นคงจะเป็นใบหน้าที่งดงามสะกดใจคนได้อย่างแน่นอน สตรีนางนี้ไม่เอ่ยอันใดแต่พุ่งเข้าใส่ชายหนุ่มในทันที อ้าวเหย เหตุใดเจ้าไม่เอ่ยทักทายเหมือนคนอื่นๆกันเล่า ชายหนุ่มตะโกนใส่นางพร้อมกับชักดาบออกมาปะทะกับดาบของนาง เครง เกิดประกายไฟขึ้นทันทีที่ดาบเข้าปะทะกันและนี่ดูเหมือนว่าอาวุธของอีกฝ่ายก็แข็งแกร่งไม่ได้ด้อยไปกว่าดาบประจำตระกูลของชายหนุ่มเลย และต้องอย่าลืมว่าทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากตำหนักขัดเกลาและตำหนักขัดเกลาก็ถูกสร้างโดยสำนักวิถีสวรรค์อีกทีในยุคนั้นสำนักวิถีสวรรค์จะน่ากลัวถึงเพียงใดกันถึงขนาดที่สามารถสร้างตำหนักขัดเกลารวมถึงประตูฝึกฝนต่างๆเช่นนี้ขึ้นมาได้ และดาบที่สามารถต่อกรกับดาบประจำตระกูลเล่มนี้ได้โดยที่ไม่ใช่อาวุธลมปราณระดับสวรรค์ได้นั้นก็ถูกสร้างโดยพลังของตำหนักขัดเกลาที่สองนี้ด้วยเช่นกัน สิ้นสุดความคิดของชายหนุ่มร่างของทั้งสองก็ได้แยกออกจากกันแต่ไม่ทันที่ชายหนุ่มจะได้ทำอันใดต่อ สตรีผู้นั้นก็ได้ตวัดดาบเข้าใส่ชายหนุ่มอีกครั้งทว่าครั้งนี้พลังที่ดาบนี้ปลดปล่อยออกมากลับทำให้ชายหนุ่มสัมผัสได้ถึงความตายที่กำลังใกล้เข้ามาบริเวณที่ดาบนี้เคลื่อนผ่านราวกับมิติกำลังจะถูกตัดขาดนี่จะต้องเป็นหนึ่งในวิชามรรคดาบของนางเป็นแน่สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของชายหนุ่มนั้นร้องเตือนขึ้นมาทันที ชายหนุ่มทำได้เพียงตวัดดาบสวนกลับไปโดยไม่มีเวลาได้สำแดงวิชามรรคอันใด และแน่นอนว่าผลลัพธ์ก็คือชายหนุ่มไม่สามารถต้านดาบนั้นได้พลังทำลายที่ดาบของสตรีผู้นั้นปล่อยออกมาทำให้ชายหนุ่มที่กำลังตั้งรับอยู่นี้เนื้อตัวเริ่มปรากฏรอยแผลถูกอเฉือนอย่างต่อเนื่อง และในตอนที่ดาบของชายหนุ่มกำลังจะหลุดมือและต้องรับมือกับดาบนั้นด้วยกายหยาบนั่นเองพลังปราณสายหนึ่งก็ได้มาห่อหุ้มตัวของชายหนุ่มและส่งตัวชายหนุ่มออกไปอย่างรวดเร็ว แม้จะถูกส่งออกมาแต่ชายหนุ่มก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ไม่น้อย นี่ ข้าแพ้งั้นหรือวิชาดาบนั่นมันอะไรกันแม้จะสัมผัสถึงอันตรายได้แม้จะมองเห็นทิศทางการโจมตีแต่ร่างกายข้ากลับตอบสนองไม่ทันหากนี่เป็นการต่อสู้จริงข้าคงไม่มีโอกาสแก้ตัวเหตุใดราชันยุทธระดับสูงถึงได้แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ ไม่สินี่ไม่ได้เกี่ยวกับพลังยุทธแต่สาเหตุที่ข้าพ่ายแพ้คือความเข้าใจในมรรควิธีในวิชามรักของข้าที่ผู้อาวุโสหยินอย่างแนะนำให้ข้ามาที่นี่ก่อน ท่านคงคิดไม่ถึงแน่ๆว่าวิชามรรคที่ข้าใช้บรรลุราชันยุทธระดับสูงยังไม่สมบูรณ์ เห็นที่ข้าจะต้องทำให้มันสมบูรณ์เสียแล้วไม่งั้นข้าคงไม่สามารถเอาชนะนางได้แน่ไม่ต้องพูดถึงคู่ต่อสู้ลำดับอื่นๆเลย คิดได้เช่นนั้นชายหนุ่มได้หมุนตัวเดินนอกลับขึ้นไปด้านบนเพื่ออาจจะออกจากประตูฝึกฝนกายหยาบโดยไม่ลังเลเพราะมอกับสภาพร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลระหว่างทางนั้นไม่มีใครสังเกตเห็นชายหนุ่มเลยสักคนนอกจากคนที่อยู่ดูการต่อสู้ของชายหนุ่มนั้นคนอื่นๆที่กลับไปก็ล้วนแต่กำลังประลองอยู่ในสนามประลองต่างๆบ้างก็ไปฝึกฝนในประตูฝึกฝนที่เหลือก่อน ในด้านเหล่าศิษย์ทั้งสองสำนักที่เห็นการต่อสู้เมื่อครู่และการพ่ายแพ้ของชายหนุ่ม ทุกคนก็ต่างนิ่งอึ้งไปพักใหญ่พวกเขาไม่เคยเห็นการต่อสู้ระดับนี้มาก่อนเลยแม้พวกเขาจะมีเหล่าผู้อาวุโสระดับเจ้าดินแดนอยู่ในสำนักก็ตามแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จอมยุทธระดับนั้นจะต้องลงมือเลย ครู่ต่อมาเมื่อชายหนุ่มหายลับไปแล้วเหล่าศิษย์ทั้งสองสำนักก็หายจากอาการอึ้งค้างเพียงไม่นานข่าวเกี่ยวกับการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ลำดับที่10และการพ่ายแพ้ของชายหนุ่มก็แพร่กระจายไปทั่วประตูฝึกฝนกายหยาบ จากผู้เขียนสวัสดีนักอ่านทุกท่านครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุนนิยายของผมมาตลอดนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเขียนที่มีงานประจำผมจึงมีเวลาแต่งนิยายแค่ช่วงเช้าและช่วงดึกเท่านั้นหากผมใส่ข้อมูลหรือผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่จะพยายามให้ไม่ผิดนะครับแต่ถ้ามีหลุดผิดมาจริงขอความกรุณานักอ่านคอมเมนต์เตือนผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับคนพนมมือคนพนมมือคนพนมมือ ติดตามฉบับนิยายเสียงได้ที่ Novel Time Studio